วันที่ ห้า มกราคม ออกใบเสร็จรับเงินสินค้า เพื่อรับชำระ Invoice ขายยกมาต้นงวด เลขที่อ้างอิง เก้าเก้าแปดศูนย์หนึ่ง จากบริษัท ปตท.จำกัด ได้รับเช็คธนาคารกรุงไทย สาขาพระรามสี่ เลขที่ สี่สี่แปดหนึ่งสองสามสี่ ลงวันที่ สิบห้า มกราคม ห้าแปด รับชำระเต็มจำนวน ไปที่โปรแกรมเลยค่ะ ไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ คลิกที่ปุ่ม Workflow ไปที่รูปใบเสร็จสินค้า กดโอเคค่ะ จากนั้นเราก็มากดปุ่มเพิ่ม เลขที่กับเลขที่อ้างอิงอันนี้เราไม่ต้องใส่นะคะ ให้โปรแกรม running ให้เรา วันที่เป็นวันที่ ศูนย์ห้า ทับ ศูนย์หนึ่ง ทับ ห้าแปด รหัสลูกค้าเราใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ ลูกค้าของเราหรือลูกหนี้เนี่ย ชื่อว่าบริษัทปิโตรเลียมไทย กดเลือก ซี สาม ชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทยก็ตอบ Yes ค่ะ ค้นใบวางบิล ในข้อนี้ไม่มีการค้นใบวางบิลนะคะ ก็ใส่ตัว N ไว้ จากนั้นเราลงมาที่คอลัมน์ท้ายด้านล่างนะคะ กดจุดแล้ว Enter ค่ะ เราเลือกเป็น เอส ไอ ค่ะ ใบส่งของทับ ใบกำกับภาษีทับ ใบแจ้งหนี้ขาย แล้วก็มาที่ช่องเลขที่เลยนะคะ กดจุด Enter โปรแกรมก็จะดึงเอกสารที่ค้างชำระทั้งหมดของลูกหนี้รายนี้ ในที่นี้จะมีเพียงเล่มเดียวนะคะ ก็คือ เลขที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ติ๊กถูกตรงนี้ค่ะ เลือก โปรแกรมบอกว่าเลือกได้เฉพาะ invoice ที่มีหน่วยเป็นบาท แสดงว่าตอนที่เราทำ invoice ยกมาต้นงวดตอนนั้นเนี่ย เราได้ไปใส่หน่วยเงิน ไม่ใช่หน่วยเงินที่เป็นบาทนะคะ ฉะนั้นตอนที่เราออกใบเสร็จรับเงินตอนนี้ เราก็ต้องหน่วยเงินห้ามเป็นบาทให้เหมือนกัน เดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็กดใหม่ใส่จุด enter นี่ค่ะ ตอนนี้ก็จะได้แล้ว และเราสังเกตนะคะที่ยอดชำระทั้งหมด สามหมื่นสี่พัน บาท เพราะว่าในรายการวันที่ ห้า มกราคมนี้เขาบอกว่ารับชำระเต็มจำนวนก็ สามหมื่นสี่พัน บาทก็ถูกต้องแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ไปที่แท็บรายการรับเนี่ยนะคะ เพื่อที่เราจะมาบันทึกรายละเอียดของเอกสารธนาคารที่เราได้รับ ก็ใส่จุด enter ค่ะ ที่ช่องแรก ประเภทเอกสารธนาคาร อันนี้นะคะ เราใส่จุดแล้ว enter ค่ะ ให้เราเลือกเป็น ซี แอล นะคะ ฝากโดยเช็คธนาคารอื่น เพราะว่าเช็คที่เราได้รับในที่นี้เป็นเช็คของธนาคารกรุงไทย แต่ว่าธนาคารของบริษัทเนี่ยก็คือธนาคารกสิกร มันคนละธนาคารกัน ก็เลยใช้ ซี แอล ค่ะ เลขที่เช็คที่เราได้รับมาก็คือ สี่สี่แปด หนึ่งสองสามสี่ ก็ enter ค่ะ โปรแกรมนะคะก็จะดึงวันที่ของใบเสร็จเนี่ยมาให้เราโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ช่องวันที่เช็ค เราเนี่ยไม่ทราบว่าลูกหนี้เขาจัดทำเช็คให้เราเมื่อไหร่ แต่ว่าเราก็สมมุติให้เป็นวันเดียวกันกับใบเสร็จ ก็คือเป็นวันที่ ห้า มกราคมปี ห้าแปด แล้วทีนี้มาดูที่ช่องวันที่เช็คทับเอกสารทับบัตรเครดิต ดี ยู อี นะคะ ในที่นี้ลูกหนี้ตีเช็คให้เราเป็นวันที่ สิบห้า ทับศูนย์สองทับห้าแปด เราก็มาแก้ไขค่ะ สิบห้า ทับศูนย์สอง ทับห้าแปด นะคะ ชื่อผู้จ่ายเช็ค ซึ่งโปรแกรมเนี่ยก็จะดึงมาให้จากชื่อลูกหนี้ตอนที่เราคีย์รายละเอียดเอาไว้ ลงมาดูที่รหัสธนาคารของเช็คนะคะ กดจุด enter ค่ะ เราได้เช็คมาจากธนาคารกรุงไทย ก็หากรุงไทยค่ะ เค ที บี กดเลือก สาขาในที่นี้เป็นสาขาพระรามสี่นะคะ ค่ะ แล้วสังเกตตรงมูลค่านี่นะคะ ก็ สามหมื่นสี่พัน บาท ก็ถูกต้องแล้ว เราก็กด เอฟ สิบ Save ได้เลยค่ะ เพื่อที่เราจะบันทึก จากนั้นเราก็กด เอฟ สิบ อีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อบันทึกใบเสร็จทั้งใบ โปรแกรมเขาก็จะลงบัญชีไปลิงก์ให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ กับบัญชีที่เกี่ยวข้อง ก็จะได้มาเป็นหน้าต่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เขาถามว่าเราต้องการจะพิมพ์ไหม ในที่นี้ผู้บรรยายขอไม่พิมพ์นะคะ ก็กด no ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ